บรรดาต้นพระวิสุทธิ์สุภเนทั้งหลายและบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายบัดนี้เวลาที่จะเจริญพระกรรมาฐานใกล้เข้ามาแล้วและเวลานี้เป็นเวลาที่บรรดาท่านทั้งหลายจะเพึงได้รับฟังประวัติของบุคคลตัวอย่างซึ่งมีมาในพระธรรมบทโคตกนิกาย โดยเฉพาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของพระวัตเพราตามพระบาลีที่บอกพระรวัตวาตาเทระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงปรารพถึงเรื่องที่แล้วมาได้อ่านได้ผ่านมาว่าในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าได้สเสด็จไปพร้อมด้วยพิสุส่งห้าร้อยรูปเพื่อเยี่ยมพระวัต ที่ป่าตะเกียนหรือว่าป่าตะแกแต่ได้ว่าในขณะที่ไปพรเริวัดได้ดินมิตรสถานที่ต่างๆเริ่มหนาจของฤทธิ์ความจริงท่านเป็นเด็กอายุเจปีแล้วก็ได้รับฟังคําสั่งสอนขอบรรดาสาวกขอคองค์สมเด็จพระชินวรวัดที่ใกล้ๆบ้านของท่านแต่ความจริงคราวนั้น ก็ยังไม่รทราบว่าพระออนั้นชื่อว่าอะไรแต่ว่าในวัดนั้นท่านมีพระอาหารหันต์ทั้งวัดท่านมียามสอนวิธีรัดแบบย่อให้แก่สมณเรนเรีวัตะในที่สุดท่านฟังกรรมฐา,านย่อตั้งแต่ต้นจนถึงอรหัตผลท่านเข้าไปในป่าฝึกฝนจิตของตนด้วยตนเอง ในที่สุดก็ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมไวด้วยปริสัมพิทายานความจริงปฏิปทานนี้เมื่อรับฟังแล้วก็คงอย่าจงจะฟังแต่เรื่องความดีที่ท่านผู้ใดทำแล้วจงลอกแบบความดีนั้นมาปฏิบัติจริงจะมีผลเพราะว่าพวกเราไม่ใช่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จริงจะได้ทำอะไรให้สาเร็จได้โดยตนเองโดยไม่มีใครแนะนำไม่มีแบบไม่มีแผนพวกเราทั้งหมดที่เราเรียกกันว่าสาวกคือรับฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ลอกแบบลอกแผนเอาแบบเอาแผนที่ท่านปฏิบัติดีแล้วมาประพฤติปฏิบัติตามจริงจะมีผล ดันั้นสำหรับพระิวัตจัดว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลมีปฏิปทาคนที่พวกเราเราพุทธบริษัทจะเพิ่ปฏิบัติตามดูตัวอย่างท่านรับฟังคำสอนเพียงคำเดียวเพียงครั้งเดียวท่านก็นำไปฝึกฝนตนเองพวกเราฟังกันวันละสามสี่ครั้งและบางทีก็มากกว่านั้น ถ้าหากว่าเราจะพยายามฝึกฝนตนเองก็ดูวันว่าจะมีกำไรดีกว่าภริวัตตะเป็นไหนไหนวันนี้ขอต่อเรื่องมา่อวานนี้แตงกล่าวว่าลำดับนั้นนางวิสาขาจึงได้ถามบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ไปที่บ้านของนางเพราะว่าปุภารามนี่นางวิสาขาท่านถวายอง์คสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากจะสร้างถวายแล้วก็รับภาระทุกอย่างในการที่จะเลี้ยงดูพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเป็นอนันว่าเวลาตอนที่ก่อนเที่ยงก็ดีหลังเที่ยงก็ดีนาวิสาขาก็าาดีธ้านาดิวินิกาเศรษฐีก็ดีเวลาที่ไปวัดจะไปมือเปล่านั้นไม่มีราเช้าก่อนเที่ยง ก็นำพัตตาหารไปถวายพระสงฆ์เวลาบ่ายก็นำเพสสัตที่มดาพระสงฆ์ทั้งหลายจะพึงฉันได้ไปถวายมีเนยใสยในคข้นน้ำมันน้ำพึ่งน้ำอ้อยเป็นต้นเพระว่านามเป็นพระสรดาบันนี่จริยาของพระสูดาบันท่านเป็นอย่างนี้มีอารมณ์ละมีอารมณ์เม่ตาอยู่ตลอดเวลา เมื่กล่าวว่ามาบรรดาพระสง์นั้นหลายไปฉันของเคี้ยวของฉันมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นนามวิสาขาก็ได้ถามบรรดาพิสุทธิ์สงทั้งหลายเ่านั้นว่าพระคุณเจ้าพู้เจริญท่านนั้นหลายได้ไปที่อยู่ของพระเรว,วตะเทระกระประาศาสดาหรือเปล่าี่ความจริงสมณรเลนอายุเจ็ดปี แต่ถ้าว่าท่านได้รรบรรลุอรหัตผลก็ถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่คือเป็นพระเต็มตัวไม่ต้องสวดญติกรรมเป็นพระเต็มที่และก็เป็นพระเทระคําว่าเทระนี่แปลว่าพระผู้ใหญ่ทรงค,ค,คุณธรรมเป็นพิเศษขันอรหันนี่เขายกย่องกันโดยความจริงไม่ยกย่องพระอรหันต์ไม่รู้ก็จะไปะยกย่องใครเหมือนกันถ้าจะยกย่องปเทวทัตก,ก็ตาม บรรดาพิสุแก่สองท่านก็ตอบกน,นวิสาขาวโยมอตมาไปมาแล้วไปด้วยกระองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้านาวิสาสินิกถามว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญก็สถานที่อยู่เขวาวเรวัตะ์ธีระนั่นมีเป็นที่รื่นรมน่าเป็นอยู่เป็นสุขสบายดีหรือบรรดาลุงตาแก่สององ ยังได้บอกกับบรรดาวิสาขาว่าที่อยู่ของท่านบร,ริวัตะนั้นเป็นสถานที่น่ารื่นรมจะมีแต่ที่ไหนพูดภาษาได้ไทยก็หาอะไรกันแม่แน้ออะไรกันโยมโยมไอสถานที่เรื่องน่ารื่นรมของพระเรวัตนั่นมัน,ม,นมันไม่มีรักก็ว่าอย่างนั้นที่ตรงนั้นมันเต็มไปด้วยไม้เสแกเป็นเต็มไปด้วยฝากด้วยน้ํา มันก็ท่านบอกว่าเหมือนเหมือนกับที่อยู่ของเปรตมันรกรรงรังบริฝ่าธ์ได้นามเป็นป่ารกชัดพระเรวัตก็อยู่คนเดียวถ้ามองดูสภาพกันจริงๆแล้วกนะ็พระเรวตัตจะมีสภาพเหมือนเปรตที่อยู่ในป่านี่ฟังฟังลุงตาแกแกว่าให่แกว่าอย่างนี้นะดังนั้นในเวลานั้น ก็ปรากฏว่ามีพระพิสุหนุ่มสองรูปแล้วก็พาพวกเพื่อนๆมากันมารับข้าวต้มที่บ้านนางวิสาขาเมื่อนางวิสาขาถวายข้าวต้มและของเคี้ยวของฉันตามสมควรแล้วจึงได้ถามบรรดาพิสุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นบรรดาพิสุทั้งหลายเหล่านั้นก็กล่าวว่าท่านมหาอุบาสิกา สถานที่ที่พระรวัดอยู่เนี่ยจะพัฒน,นาให้มันจบมันสิ้นแม่มันแสนจะยากเพราะว่าที่อยู่คนท่านถ้าจะเปรียบเทียบกันกันกบเทวสภาที่ชื่อว่าสุธรรมมาก็เห็นจะเปรียบเทียบกันไม่ไหวมันสวยก็เทวสภาสิอีกแม่นี่ท่านรู้จักเทวสภาไหมล่ะ เทวสภาที่นางสุธรรมารสร้างไว้เอาชอบฟ้าไปชาบสร้างสวมที่บรรดาเท่าวสก,กะสร้างสลากันไว้ไปปรากฏบนสวรรค์เช่นดาวเดืองสเทวโลกเป็นที่ประชุมของเทวดาที่นั่นจัดว่าเป็นสถานที่มีความสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษแต่ดูว่าบรรดาพระหนุ่มทุกเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ กลับพูดกับนามวิสาขาว่าที่ขขงพระเทระที่อยู่นั่นมันสวยยิ่งกว่าเทวสภาเไป็นไหนๆใคยๆก็คนแต่งขนยริธทธ์ทำอย่างนั้นเมื่นนเวลานั้นทรมมหาบาสิกาวิสาขาได้คิดว่าบรรดาพวกพิสุพวกที่มาครั้งแรกกล่าวไปอย่างหนึง่งคือรุงตาแก่สององค์ละแกพูดอย่างหนึง่ง แกพูดบอกว่าที่อยู่ของพรรวัรนั่นเหมือนกับสถานที่เปรตเป็นที่เปรตอยู่พกรงรังสําหรับพิสุนุ่มพวกนี้ก็กล่าวอีกอย่างหนึ่งพูดว่าในสถานนี้เป็นที่รื่นรมมีความสวยสดก็งามดีกว่าทวสภานายยิงคิดว่าพิสุนพวกที่มาครั้งแรกคงจะลืมอะไรไว้แน่ นักก็จะกลับไปเวลาที่พระเถระคลายฤทธิ์ออกเส็จแล้วนี่นาวิสาขามีความเข้าใจเพราะว่าท่านเป็นพระสูดาบันด้วยสัมผัสกับพระสงฆ์พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาส่วนนิสุพนพวกนี้จะไปในเวลาที่พระเถระกาําลังแสดงฤทธิ์นิรมิตรไรไว้เป็นที่สวยสดงดงามนางก็ไม่ได้โต้ตอบว่าย่งไง เมื่อฟังพระทั้งสองฝ่ายพูดนางก็ไม่โต้ตอบไม่โต้เถียงไม่ได้แสดงความเห็นเห็นไาทั้งนี้เพราะว่าอาศัยที่นางเป็นบัณฑิตคําว่าบัณฑิตก็แปลว,ว่าผูร้รู้คนที่ทรงความเป็นประสงดับบันก็เป็นบัณฑิตแล้วนั้นนางจึงคิดว่าเราจะทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ทรงเส,สด็จมา แล้วก็ในเวลาต่อมาไม่ช้านักเวลาครู่เดียวก็ปรากฏว่าบรรดาพิสุบรรดาพิสุสงฆ์ทั้งหลายแวดล้อมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมศาสัสดาสเสด็จมาสู่เรือนของนางวิสาขาเมื่อถึงที่นั่นองค์สมเด็จพระพุทธกวันก็ทสรงสเสด็จประทับนั่งเนืออัศนะที่เขาตกแต่งไว้แล้ว มางวิสาขาจึงถวายของในองค์สมเด็จพระบพิทีแก้วเป็นพร้อมไไบรรดาพระวิสุทธ์สงฆ์ท่านหลายได้ความเคารพ <c oughs> ในเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันเสร็จบรรดาพระสงฆ์ฉันเสร็จนี่ท่านฟังแล้วก็ดูมันยาิของคนที่เขาเป็นผู้ดีหรือว,ว่าคนที่เขาเป็นบรรัณฑิตอย่างนางวิสาขา ความจริงนวีสาขามีกิจที่จะถามพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่ถามเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันหรือว่าไม่ถามที่เวลาที่พระฉันสำหรับชาวบ้านก็นเนี่ยจะมาโดนบ่อยดีไม่ดีกำลังกินข้าวแกบอกว่ากรรมุระแกม่ทุกมาร้อนแกจะใช้เวลานั้นนั่นแหละนี่เราก็ไม่โทษว่าท่านผู้นั้นเสียแต่เราก็คิดว่าท่านลืมภาระไป ว่าพระกําลังฉันข้าวนะตามพระวินัยก็ห้ามพระคุยเวลาฉันข้าวพูดกันไปบ้างคุยกันไปบ้างนัง่นแสดงว่าพระองค์นั้นไม่ใช่พระเพราะว่าไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัยเวลาฉันข้าวนี่เขาไม่คุยกันแล้วก็ไม่อวดดีไม่อวดเด่นไม่อวดความพิเศษไม่ถ่อมตัวไม่อะไรทั้งหมด เวลาฉันข้าก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจฉันพร้อมกันไปนั่นก็พิจารณาเป็นอาหารีปริโกดสัญญานี่เป็นเรื่องของพระถ้าเวลคุยกันในเวลากินข้าวเขาไม่เียกพระจะเรียกคนเมาก็เมื่าคนเมาในที่นี้เขาเียคว่าจะพูดไปทีว่าคนที่มีวิสัยนรกติดอยู่ในใจหรือว่าสภาพของใจเป็นสัตว์นรก พระประเภทนั้นและนักบวชประเภทนั้นจึงจะคุยกันในเวลากินข้าวและฉันข้าวเว้นแต่ว่ามีกิจที่มีความจําเป็นจริง,รงๆอันนั้นเรื่องหนึ่งต่างหากเมื่อเมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จภารกิจแล้วนางจึงเข้าปวไปไหวบังคมองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเรื่องกราบทุลถามเฉพาะว่า พันเตยพระกวาฆ่าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาผู้เจริญพระพุ้ทีเจยาวค่ะบรรดาฤสษีสุที่ไปกับพระองค์บางพวกก็กล่าวว่าที่อยู่ของบริวัติเทระเป็นป่ารกชัดไปด้วยไม้สแกบางพวกก็กล่าวว่าเป็นที่น่าเป็นสถานที่น่ารื่นรม ที่อยู่ขเขาบารวัดเถระตะเบะเขาที่อยู่เทนเถระนั้นเป็นอย่างไรแน่พระพุทธเจ้าค่ะในลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสนับคำนั้นแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาแต่ว่าอุปาสิกะดูก่อนอมบาสิกาสถานที่ที่นั้นจะเป็นบ้านคนดี หรือว่าจะเป็นป่าก็ดีในเมื่อพระหัน้นงหลายอยู่นาที่ใดในที่นั้นก็จัดว่าเป็นสถานที่รื่นรมทั้งหมดทั้งนี้ก็ว่าว่าพระรหัตปรารภเฉพาะพระธรรมวินยัยจะอยู่ในที่ไหนก็ตามพระรหัตหลายย่อมยังสถานที่นั้นให้เป็นที่น่ารื่นรมเพราะว่ามีอารม์อยู่เป็นสุข องเมื่อฟังตรัสอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระบระทิตแก้วจึงในทรงตรัสเป็นพระพุทธภาษาิตว่าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ณที่ใดเป็นบ้านก็ตามเป็นบาป,ป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตามที่นั้นเป็นภูไม่ประเทศที่น่ารื่นรมทั้งหมดนี่ขอบรรดาท่านหลายฟังแล้วก็จงคิด ว่าสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่ประกอบพระธรรมถ้าอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขสบายจะอยู่มาก้วยกันสักเพียงใดก็ตามทีเรื่องร้ายย่อมไม่ปรากฏถ้าท่านผู้นั้นมีความรู้สึกว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบร,รมสุคตใจความข้อน,นี้พระเถรกอาจารย์แก้ไว้ว่าบรรดาพระอราหันต์ทั้งหลาย ย่อมไม่ได้กายยวิเวกในบ้านก็จริงทีห่หมายความว่าถ้าพระราหนังหลายอยู่ในที่ปวงชนเขามีคนมากแต่ว่าท่านนังหลายไม่ได้กายยวิเวกหมายความว่ากายนี่มันไม่สงับจะยินเสียงจจกแจักจอแจอยู่ตลอดเวลาแต่ถึงกระนั้นก็นดีพระราหนังหลายก็ย่อมได้จิตวิเวกแน่นอน คำว่าจิตวิเวกหมายความว่าะ้าหลานทั้งหลายถ้ามีจิตสงัดพื่อกิเลตลอดเวลาเรื่องความยุ่งภายนอกไม่มีความสําคัญจิตใจของท่านไม่ยุ่งไปด้วยนี่ฟังแล้วบรรดาท่านพิส,นนนส,สุสมณีทั้งหลายและบรรดาอุบาสกรมบาสิกาทั้งหลายฟังแล้วจงจําจําและจงคิดคิดและปฏิบัติตามแล้วก็ทําให้ได้ด้วย ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ด้วยกันมากก็ตามน้อยก็ตามจงอยู่ด้วยความเป็นสุขตามที่ก็บอกว่าถ้ารักกันก็จงเกรงใจกันรักนั้นจริงจะถาวรน,นี่เป็นภาษิตโบราณที่พระพวกเราบออยู่กับองค์นั้นก็ไม่ได้อยู่องค์นี้ไม่ได้อัติยาสัยไม่ถูกกันถ้าความรู้สึกอย่างนี้มีเมื่อไหรจงเปลื้องผ้ากาสาวพัดออกจากกายเสีย พราะว่าการแสดงการเช่นนั้นเป็นนั้นว่าเราไม่ได้เคารพในประธรรมวินัยแล้วยังทําตนเป็นอันธพายอยู่นี่ต่อไปพระเะถระทถาจายแกว่าเพราะอารมณ์ทั้งหลายเพราะว่าอารมณ์ของบรรดาพระราชนายมีประมาเหมือนกับของทิพย่อไม่อาจที่จะทําจิตของพระราชนายเหล่านั้นให้หวั่นไหวได้เพราะเหตุเช่นนั้น พระอรหันต์ท่านจะอยู่ในบ้านก็ดีอยู่ในป่าก็ดีจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าอยู่ในที่ใดทั้งหมดพระอรหันต์ย่อมมีอารมณ์เป็นสุขตลอดเวลาเป็นอันว่าคมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศเพียงยอ่อโดยใจความในพุทธภาษิตว่าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ที่ใดจะเป็นบ้านก็ตามจะเป็นป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตาม ที่นั้นเป็นภูมิประเทศสถานที่น่ารื่นรมทั้งสิน้นพระพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้เวลาจบพระธรรมเทศนาชนเป็นมากก็ได้บรรลุอร,ริยผลทั้งหลายมีประสดาปฏิผลเป็นตนนี่ฟังแล้วก็ช่วยกันคิดนะครับดาบิสุสมณเณรทั้งหลายสมัยนั้นเนี่ยเขาฟังคำสอนกันแต่เพียงยอ่อ เอพระพุทธเจ้าบอกว่าพระอาหารหันต์ทั้งหลายอยู่ที่ใดจะเป็นที่บ้านก็ตามเป็นที่ป่าก็ตามเป็นที่ลุ่มก็ตามเป็นที่ดอนก็ตามที่นั้นเป็นภูมิสถานที่น่าเรื่นรมเขาฟังกันเพียงเท่านี้อย่างเร็วที่สุดเมื่อจบแล้วจุปธรรมเทศนาอย่างต่ำที่สุดชนเป็นมากได้บรรลุประโสดาปฏิผล แล้วก็มีส่วนมากที่บรรลุถึงอรหัตผลท่านบรรลุกันได้ยังไงเพราะว่าเวลาท่านฟังท่านก็คิดคิดว่าทําไมพระอราหันต์อยู่ในป่าแล้วอยู่ในบ้านสถานที่รลกชัดเป็นสถานที่น่าเรียนรมก็เพราะว่าท่านมีอารมณ์ไม่เกาะอยู่ในภูไม่ประเทศแล้วก็ไม่เกาะอยู่ในร่างกายไม่เกาะอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา ถือว่าการทุกอย่างในโลกมันมีความเสื่อมมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นของธรรมดาในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นว่าเป็นของธรรมดาเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของไม่น่ารื่นรมไม่มีอะไรพิธีหน้าัขข้ของใจเอาฟังไว้แล้วก็จําไว้แล้วก็ปฏิบัติด้วยนะแล้วความจริงแบบฉบับของเรามีมากกว่าที่พระพุทธเจ้าสอนตอนนี้ทั้งเยอะ แต่ว่าเราทํากันได้หรือไม่แล้วก็ว่ากันไปไม่ใช่ว่าเฉยๆนะไเขาว่ากันไปก็หมายว่าถ้าทําไม่ได้แต่ดีกันไม่ได้ยังเข้ากันไม่ได้ก็สแสดงว่าอยู่ที่นี่กันไม่ได้ก็แล้วกันนี่พูดอย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจไล่ใครคนดีอยากได้คนชั่วยอยากให้ไปแต่คนชัว่วต่รู้ว่าชั่วจริงๆไม่ไปก็จะใส่ให้ไปเหมือนกัน พราะที่ในเขตนี้เขาลงทุนกันเป็นสิบล้านเขาไม่ต้องการให้คนชั่วอยู่ให้คนดีอยู่นี่คุยกันต่อไปในเรื่องของบริวติวันนี้ก็ไม่จบวันโดยสมัยหนึ่งบรรดาบิสุทธิ์ทั้งหลายคําว่าสมัยหนึ่งก็เวลาต่อมานั่นเองคือไม่ใช่เวลาเดียวนั้นหลังจะใช้ข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาบิสุทธิ์ทั้งหลายนั่งสั่งสนทนากันว่า ท่านผู้มีอายุทางหลายก็เหตุอะไรหนอลเขารับบาลีบอกอะไรหนอแลพระศรีวลีเถระจริงเป็นผู้อยู่ในท้องมารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนี่หวยมันไม่ออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดถกนะ <c oughs> แล้วก็เป็นเพราะกรรมอะไรพระศรีวลีจึงได้ไหม่ในะนะรก เพราะกรรมอะไรจรึงได้ถึงความเป็นผู้เลิศโดยหลับและมียศเลิศอย่างนั้นก็หมายความว่าพระศิีบลีเนี่ยเวลาจะออกจากท้องแม่เวลาแม่ตั้งท้องอยู่ในท้องถึง7ปีเจเดือนเจวันแล้วก่อนจากนั้นที่พระศิีบลีจะมานะ่ะท่านนอนในนรกสิ่งการนาน แล้วก็มาเกิดกันแล้วมาเป็นพระคราวไปป่าคราวนี้มีลาบมากเทวดาปรารบพระศรีวาลีแต่ผู้เดียวเพื่อการทําบุญคราวนี้เราต้องการถวายหลวงปู่ศรีวาลีหลวงพ่อศรีวาลีของเราเท่านั้นแม้แต่อ,ง,อง,ง,งค์สมเด็จพระสค์ทนคือพระพุทธเจ้าไปด้วยเทวดาก็ไม่ได้ปรารพความจริงพระพุทธเจ้านี่ถ้าเป็นคนที่มีกิเลส เห็นใครเข้ามาบูชาลูกน้องมากกว่าตัวที่หน้าโกรลูกน้องจะลำบากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพวกพี่กกจะอิจฉาเอาแต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอย่างนั้นพระองค์ทรงยกย,อย่องถ้าลูกศิธิ์องค์ไหนดีก็ยกย่องว่าเป็นพระดีเป็นพระควรแก่การบูชาในลำดับนั้นเวลาที่บรรดาพิสุสฆ์นั่งหลายโดยทนนา กำลังปรารบกนวา่าพระศีวลีเป็นเพราะกรรมอะไรจึงได้อยู่ในท้องแม่ทั้งเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเป็นเพราะกรรมอะไรจึงได้ลงไปในในนรกสิ้นกาลนานเป็นเพราะกรรมอะไรเวลาที่เกิดมานี้จึงมีลาภมากจึงมียศใหญ่เป็นที่เคารพของเทวดาทั้งหลาย ในขณะที่มันดาประสง์นั้นหลายคุยกันอยู่นั้นองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสเด็จประทับอยู่ในพระคันธก,กุฎีมหาวิหาร <c oughs> สมเด็จพระวิชิตามานฟังเสียงของมันดาพระสง์ด้วยที่ประสูตยานคือหูทิพย์คุยที่ไหนพระพุทธเจ้าก็ได้ยินองค์สมเด็จพระมหาหมุลหนึง่งคล้จะเปลื้องความสงสัยของมันดาพิสูจส์งทั้งหลาย สมเด็จพระจอมไตรจรึงได้ทรงเสด็จมาเมื่อสเสด็จมาถึงแล้วองค์งสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเสด็จประทับอยู่ในคนส่วนข้างหนึ่งและยังถามบรรดาพิสุ์ทังหลายว่าพิกเวดูก่อนพิสุ์ทังหลเธอพวกเธอกล่าวอะไรกันพวกเ,เธอพูดอะไรกันเมื่อบรรดาพิสุ์ทังไหลแล้กล่าวนั้นกลับทูลว่าข้าพระพุทธเจ้า กำลังปรารบเรื่องบุพกรรมของพระศรีวัลลีพระพุทธเจ้าค่ะว่ามีความสงสัยว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสเสด็จไปเยี่ยมพระเรวัตตะคราวนี้ปรากฏว่าพระศรีวัล,ลีแสดงบุญญาธิการเป็นที่เรื่อมใสของมันดาเทวดาทั้งหลาย ถ้าพระพุทธเจ้าท่านหลายเกิดสงสัยว่าทําไมพระศิวล,ลีมีบุญขนาดนี้ยังได้ต้องอยู่ในท้องมันดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันก่อนจะมาก็ได้ตกนรกเสียก่อนเมื่อมาเป็นคนแล้วก็มาบีบุญใหญ่มีลาบมากมียศศักดิ์มากข้าพระพุทธเจ้าสงสัยเป็นอันว่าเมื่อบรรดาประสงค์ท่านหลายกราบทูลดังนี้แล้ว องสมเด็จพระบัณฑีบแก้วก็ทรงพยากรบุพกรรมของบาศีวลีว่าเหตุที่บาศีวลีจะต้องอยู่ในท้องแม่เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจวันเป็นต้นมาจากคกรรมที่เป็นอกุศลอะไรแต่ดูว่าบรรดาท่านวิสุทธสมณีนำญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่เราจะพูดกันมันก็หมดเ็สจแล้วนี่เพราะเวลามันหมดสำหรับเรื่องนี้ก็ขอมดไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อทีนี้ไปก็จะนำมาเรื่องราวในมหาสติปัฏฐานาสูตรมาพูดกับรรดาแานพุทธบริษัทต,ต,ต่อไปตามสมควรพอสมควรกับเวลา